ค่ะ ชื่อหญิงพิมรพัฒน์เอกอัครินทร์นะคะ ปัจจุบันก็เป็นเจ้าของตลาดปลาบางแสนค่ะ ก็ก็ตอนแรกอ่ะคือหญิงต้องบอกก่อนว่าหญิงเปิดตลาดปลาบางแสนน่ะในช่วงที่ ปลายปลายโควิด
ครับ
ตอนนั้นน่ะมันมีกระแสพวกญี่ปุ่นทิป
ครับ
แล้วหญิงอ่ะไปเที่ยวญี่ปุ่นปกติไปเที่ยวญี่ปุ่นประมาณปีหนึ่งประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่อปีอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกครั้งที่ไปไม่ว่าจะเป็นเมืองไหนเราก็จะต้องแวะตลาดปลาเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไมเมืองไทยไม่มีตลาดแบบนี้คือต้องบอกก่อนค่ะว่าเริ่มต้นน่ะคือ
ครับ ครับ
pain point ของบางแสนน่ะคือเรื่องอาหารไม่สดในยุคนั้น
ครับ เราให้ครับ
อันที่สองคือพอเวลาจะซื้อของสดต้องไปอ่างศิลา
ใช่
อ่าแต่บางแสนน่ะไม่มีเราก็เลยคิดว่าเอ้ยทำไมเราไม่ยกของสด
ครับ
มาไว้ที่นี่เพื่อให้คนแบบซื้อของแล้วไปกินที่ริมหาดได้หรือไปกินริมทะเลได้
ครับ
อันนี้คือเริ่มต้นเราคิดแค่นี้เลยค่ะ ถ้าจะทำตลาดธรรมดามันก็ดูทั่วไป ตั้งใจให้เป็นแลนด์มาร์คตั้งแต่ day one ที่ตั้งใจทำเลย
ครับ
มาแล้วจะได้ถ่ายรูปได้แล้วก็ต้องสะอาด
ครับ ครับ ผมว่าเอาจากจากเคสของของคุณหญิงเลยอ่ะที่เดินอ่ะ คือร้านค้าเนาะเซอร์ไพรส์มากว่าหาร้านที่มันนอกจากตรงคอนเซปต์รสชาติแล้วมันหาไม่ได้อ่ะมันรวมกันได้เยอะขนาดเนี้ย ผมว่ามัน key success คือทำตลาด location อ่ะใครๆก็รู้ นี่แอบอวย ถ้าคอนเซปต์เนี้ยอยู่ที่อื่นไกลกว่านี้ อีกสักครึ่งชั่วโมง ผมว่าคนก็ตามไป
ค่ะ
มันคือร้านเนาะ key มันคือร้านเนาะมารอบนี้มารอบหน้า
ค่ะ
มันต้องดีกว่าเรื่อยๆอ่ะ
มันก็เลยทำให้ ทุกคนที่อยู่ต้องพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น
ดีครับ